ท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นข้าวแกงนะตลาดขามทะเลสอนะอืมผมสนิทกับแกดี
ครับ
ผมไปถ่ายทำให้แกอยู่สองสามอาทิตย์อะนะวันนี้พอดีผมมาธุระแถวนี้ก็เลยมาถ่ายทำที่นี่ผมทำ YouTube อยู่
ครับ
นี่จะผัดอะไรต่อ
ผัดปลาดอลลี่ครับผม
ผัดปลาดอลลี่ผัดลักษณะไหน
ผัดผงกะหรี่ครับ
ผัดเป็นผงกะหรี่
ครับ
พี่ไปเรียนมาจากใคร
แม่ยายผมครับ
<laughs> แล้วคนนี้คือใคร
อันนี้ลูกสาวเขาครับลูกสาวแม่ที่ยุคประโดกครับผม
ก็คือแฟนพี่
ครับผม
พี่พูดบอกแฟนพี่ก็จบเลย <laughs> อ่าโอเคพอใส่พริกลงไปแล้ว ใส่ผงกะหรี่ลงไปเลย นะ ไปเรียนมาจากเขา
ครับ
เอาละครับดูลูกศิษย์หน่อยครับ
จะสู้เขาได้เปล่าไม่รู้
<laughs> ไอ้ลูกสาวมันผัดนกเก่ง ไอ้ลูกสาวว่าลูกสาวเขาอะ
ครับ
มันผัดนกเก่งจริง อันนี้เป็นอะไรครับน้ำมัน
ครับผม
น้ำมันเราใส่อย่างนี้มาเลยเหรอ
ครับ
เออ ผัดปลาดอลลี่ครับท่านผู้ชมนะที่ตลาดขามทะเลสอผมขออนุญาตหน่อยนะพี่ เนี่ยอนุญาตให้ผมถ่ายมาเนี่ยเดี๋ยวเอาลงคลิปให้ดู ผมไม่ได้หาแกนานแล้ว
ครับ
แกมาจากนครปฐมแกเล่าให้ผมฟังสนิทกัน แล้วแฟนแกไปขายอะไรวันนี้
ขาย เบเกตครับ
แฟนแกไปขายซีเกต
ครับผม
อ่า พวกพี่มันสบายกลับบ้านไม่ต้องล้างมีคนจ้างล้างลอยล้างอยู่แล้ว <laughs> ถูกไหม
จริงครับ
<laughs> ผมรู้หมดอะพี่ สไตล์พวกพี่ๆอะ ทำไมต้องใช้สองตะหลิว เป็นความคล่องมือ
ครับ
อ่าปลาดอลลี่อันนี้เป็นปลาดอลลี่นะฮะโอเคชิ้นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ แล้วเส้นเล็กหั่นแล้วมันเละครับผม
ครับ อืม ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาชมผัดปลาดอลลี่นี่ครับท่านผู้ชมลูกศิษย์ แกชื่ออะไรนะ แม่ยายอะ
เจมี่ครับ
ฮะ
เจมี่ครับ
เออพี่เมย์ แต่แกนิสัยดีนะผมไปถ่ายแกก็ไม่โกรธผมแกถ่ายเลย
ถ่ายผมผมก็เขินนี่
ฮะ ถ่ายแล้วออกคลิปให้แก ผมชอบลูกสาวแกที่ผัดเผ็ดนกโอ้โหมันล่อตะหลิวจะพังกระทะจะพังปัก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 อยู่นะ
ไปเจอลูกชายเขายิ่งกว่านี้ครับผม
แต่แต่ลูกเขยไปแล้ว เป็นเป็นทหารได้ได้ถึงปียัง
ยังครับปีนี้เอง
เหรอ <laughs> ไปอยู่ที่ไหนอะ
อยู่สุราษฎร์นะครับเอออะไรนะ
โรงพยาบาลค่าย
ครับผม
ใช่ป่ะ
ครับ ถ่ายผมผมเขิน
<laughs> โชคร้ายเหลือเกิน ครับผัดปลาดอลลี่ครับท่านผู้ชมกำลังผัดอยู่นะครับเป็น street food market ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นแกงอะไร
แกงไตปลาครับผม
แกงไตปลาแกงไตปลาต้องใช้เวลาหน่อย
ครับ
นะ
ไม่เปื่อยหน่อยครับ
ผัดปลาดอลลี่ต้องมีไข่ด้วยมันนะ
ผัดมันปูครับผม
ถ้าพี่ไปเรียนรู้เขาได้ไงเขาสอนหรือว่าดูครูรับประจำ
ฮะ
ฮะ
ไปเรียนกับเขาครับไปสอนเขาสอน
แอบดูเธอทำที่ทำไมอร่อย
อ้าว ผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรก็ใส่ลงไป
<laughs> อันนี้เขาเรียกผัดปลาดอลลี่อะไรนะ
ปลาดอลลี่ผัดผงกะหรี่ครับ
เอ่อผัดปลาดอลลี่ใส่ผงกะหรี่อ่า
มีอะไรก็ใส่ไป
ตอนนี้รอให้ปลาสุก
ครับ
ขั้นตอนต่อไปก็เติมด้วยน้ำมันหอย
ครับ
น้ำมันหอยนี่ช่วยอะไร ช่วยความกลมกล่อม
ครับผมผมก็ไม่ครับผม
อะไรนะ ผงอะไรนะ ปลาดอลลี่มันต้องเกี่ยวกับพวกผักกาดขาว
มัน
มันคล้ายกับผัดผัดโปผงกะหรี่
ครับผม
ใส่บ้างใช่ไหม
ฮะ บางคนเขา
ทำไมของพี่ใส่น้ำเยอะ
ใส่น้ำน้อยแล้วมันตักยากค่ะ
เยอะแล้วครับ
ใช่
อืม
บางคนขอน้ำเยอะๆด้วยครับ
<laughs> เออนี่ก็ใส่ไข่ เราไม่ต้องมีต้นหอมแซมไหม
นี่ครับพี่โอ
มีโอโอต้นหอมด้วยไหม
ครับผม
แผนกเทกระทะกูไปเป็นทหารซะแล้ว <laughs> พี่เมย์ก็ไม่หวงสูตร
ครับ
สูตรใต้ตำตอเลยผมเองครับ
สูตรไม่ได้ถูกค่ะ
ลูกเขย อันนี้ลูกสาวเขาเหรอ
ครับ
ทำไมลูกสาวอายุเยอะ
ลูกสาวอายุเยอะครับผม
<laughs> นี่ลูกป้าเมย์เหรอ
ครับผม ทำไมเขาบอกทำไมอายุเยอะ
ทำไมอ่ะไม่สวยเหมือนป้าเมย์ใช่ไหม
ผมยังไม่ได้ว่าเลยเดี๋ยวป้าเมย์เดี๋ยวแฟนป้าเมย์มาเตะผมหรอก เสร็จแล้วพี่
ครับผม
เสร็จแล้วทำไงต่อ ยกเท ลบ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 
ปูรอแล้ว
<laughs> โอ้กินน้ำ
อ่า
กินน้ำเก่ง
ยังเหลืออีกหลายอย่างไหมเนี่ยพี่ ผัดอะไรต่อพี่
สายผมผมก็เขินเนี่ย
ผมไม่ได้ถ่ายพี่ถ่ายผมถ่ายกับข้าว ไม่ได้ติดตัวพี่เลย เดี๋ยวเจ้าหนี้ เมนูต่อไปเลยครับ
ผัดปลาไหลครับ
<laughs> ผัดปลาไหลปลาไหลนี่ก็ต้องมีน้ำเหมือนกันผัดแห้งหรือผัดน้ำ คลุกคลิก
เขาเขาจะเอาปลาไหล
ครับ
กับข้าวตอนนี้ยังสั่งเขาหรือว่าไปซื้อเองพี่
ไปซื้อเองครับผมไปตลาดประปาครับ
ตลาดปลาปลาอืม ปลาไหลปลาเหลือก็ที่ปลาปลาหมด
ครับผม
เขาทำให้เราเรียบร้อย
ครับ
หรือไงฮะ
ทำให้เรียบร้อยเลยครับ
ถ้าผัดอย่างนี้ไม่ค่อยเปลืองน้ำมันนะพี่ ถ้าผัดเผ็ดปลาไหลพี่ตักเท่าไหร่สี่สิบห้าสิบ
ห้าสิบครับ
ห้าสิบเลย
ปลาไหลมันแพงครับ
ปลาไหลโลละสองร้อยสี่สิบบาท
อืม ปลาไหลนะ อืม บังใหญ่ไหม
ก็ไม่ใหญ่ครับผม กลาง
เพราะตอนนี้พี่ก็พักอยู่แถวนี้ขามทะเลสอใช่ไหม
ครับคุณง้อคุณง้อนี่ฮะ
ถึงเขาบอก บึงง้อเนี่ยเหรอ ว่าไปไกลมันพอสมควรเหมือนกันนะบึงง้อ เข้าอยู่รวมกันหมด
ครับผม
อยู่กับอยู่อยู่อยู่แถวเดียวกับแม่ป่ะ
เท่าเดียวกันเลยครับผม
อ่า
วันติดกันเลยฮะ
แต่พี่เมย์ก็เก่งนะรถรถขับเองโอ้โห อืม นี่กิโลเนี่ย
ไม่รู้ครับผมผัดอย่างเดียวเขาซื้อมาให้ครับ
ผัดอย่างเดียว อ๋อ ที่ผมสังเกตเนี่ยทำไมมันใช่วะเพราะที่ผมมาสอบถามเนี่ยเพราะสไตล์ร้านจัดเหมือนกันเละเลยมีขาหมูด้วย <laughs> ขาหมูนี่สูตรพ่อตาใช่ไหม ใช่ป่ะ สูตรแฟนเยเมเขาก็ทำขาหมูไม่ใช่เหรอ
ครับ
ไม่ทำไมผมรู้ดีวะ
<laughs>
แต่ผมไม่ผมไม่ได้เป็นอะไรกับเยเมนะ เดี๋ยวจะ ไม้นั้นผมเป็นคนบ้านเดียวกัน
ครับ
นครถมด้วยกัน ถ้าบอกถ้าบอกคนถ่ายคลิปอ่ะแกหัวเราะกากอ่ะ นี่ครับ ผัดเผ็ดปลาไหลครับท่านผู้ชมใช่ไหมครับ ผมพูดถูกไหมผัดเผ็ดปลาไหล น้ำเยอะพอสมควรเหมือนกันนะ สองกระบวนเดี๋ยวมันก็จะเหือดไปเอง อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ แกงไตปลา
ครับผม
แกงไตปลานี่มันจะไม่มีเนื้อหมูเนื้ออะไรใช่ไหม
มีปลาทูครับผม
ใส่ปลาทู
ใส่ปลาทูครับ
ใส่เป็นชิ้นๆ
ครับ
เดี๋ยวนี้กับข้าวนี่ต่ำสุดของพี่ละสามสิบ
สามสิบครับ
สูงสุดก็ห้าสิบหกสิบ
ครับผม
เอาพริกเหนือตรงครับอย่าไว้ใจขา ขาดอย่าตกขาดอย่าตก
ตอนนี้พี่เมย์เล่าให้ผมฟังว่าตอนที่ทำอยู่เนี่ยมีทั้งหมดกี่สาขานะ
ตอนนี้กี่กี่แล้ว กี่กี่เจ้าแล้วกี่สาขาแล้ว แปดแล้วครับผม
แปด
แบบนี้หมดเลยครับผม
แล้วพรุ่งนี้พี่อยู่ไหน
พรุ่งนี้ผมไปปอแดงครับปะแกล่าปอแดง
ที่ไหนนะ
ปักธงชัยครับ
ปักธงชัย ไปถึงปักธงชัยเลย
ครับผมพรุ่งนี้ไปคอนวันอาทิตย์ไปคอนบุรี
ไปธนบุรีอีก
ครับผม
เหลือเชื่อ ท่านผู้ชมกระทะนี้ที่ท่านเห็นนะครับนะฮะเป็นกระทะแกง ไตปลาครับท่านผู้ชมครับ ส่วนกระทะนี้นะฮะเป็นกระทะผัดเผ็ดปลาไหลครับท่านผู้ชมผัดเผ็ดปลาไหลพี่ใส่ใบกะเพรา
ใบกะเพราครับ
ใส่ไหม
ใส่ครับ
ใบกะเพราแล้วจบเลย
ใส่เครื่องใส่ใบกะเพรากระชาย
นี่ปรุงยัง
ปรุงแล้วครับผม
ผมไม่มีปรุงเลย
ปรุงแล้วครับผม
ยังเหลืออีกหลายอย่างนะเนี่ย
หลายอย่างครับ
โอ้โห ขายหมดทุกวันไหมพี่
มันก็อยู่ช่วงนี้มันเงียบๆครับเพราะว่า คนไม่ค่อยกล้าออก
อืม อ่าพี่เมย์ก็เล่าให้ฟังใบมะกรูดเนี่ยจะต้องใส่ทีหลัง เพราะมันจะทำให้เขียวใช่ไหม ใช่ไหม แกบอกเขาเปล่า
เอาฮะ
แต่สอนผม นะตอนนี้ใส่ใบมะกรูดลงไปครับท่านผู้ชมแล้วก็ใส่กระชาย อันนี้เป็นอะไรพริกหยวก
ครับผม
อันนี้นะครับของแท้กะเพรา โอ้โห ครบเครื่องเลยพี่หอมเลย ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับผัดเผ็ดปลาไหลเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะท่านผู้ชมจะเอาขึ้นไปใส่ถาดหน้าร้านครับท่านผู้ชมครับ อืมเป็นปลาทูแพ็คแบบนี้เขาฉีกไหมเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วเวลาใส่ไปแล้วต้องฉีกไหม
เกี่ยว
ใส่ทั้งชิ้นเลย แล้วเวลาตักตักทั้งชิ้น อ่า เป็นยังไงพี่แป๊บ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  ครับแกงไตปลานะครับที่ Street Food Market ครับท่านผู้ชมวันนี้เราพาเข้ามาเที่ยวที่ตลาดขามทะเลสอนัดใหญ่วันศุกร์ครับท่านผู้ชมเรามาชมวิธีการทำอาหารของสไตล์แม่เมย์ครับท่านผู้ชม <laughs> เสร็จละอันนี้ต้องตัก ไม่กล้ายก
ครับมันเยอะฮะ
มันเยอะอืมโอเคครับท่านผู้ชมครับ เราก็จะได้เอ่ออีก นะฮะอีกเมนูหนึ่งเป็นเมนูนะฮะเอ่อแกงไตปลาครับท่านผู้ชม สไตล์แม่เมนครปฐมครับท่านผู้ชมครับ
อันนั้นอะไรคะ ปลาไหลปลาไหลค่ะปลาไหล
ประเภทปลาไหลครับผม
ค่ะ เป็นร้อยกับห้าบาท มีเศษห้าบาทไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวนะหาให้น่าจะมี เยอะแยะค่ะเหรียญห้า
ได้
ห้า อ่าห้าค่ะ ค่ะ
รับอะไรไหมคะ ได้ค่ะ
เดินไวๆอะไรเนาะมันขาด
<laughs>